นี่ทุกคนนะคะ แล้วก็เราจะมาดูวิธีเก็บหัว เก็บปลายม้วนลวดแบบนี้นะคะ ว่าจะเก็บยังไงนะคะ อันนี้ที่เก็บแล้วนะคะนี่ที่พับ เก็บแล้วจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่สองฝั่งสองด้านก็ นี่ค่ะเหมือนกันนะคะ
ตัดก็ยาก
นี่ตาหนึ่งเส้นนะคะ ดู นี่ ตาข้าวหลามตัดหนึ่งเส้น นะคะ นี่ขั้นตอนจะเป็นขั้นตอนเก็บหัว
มีเส้นแถมไปเลย
เก็บงานนะคะ
ไม่ต้องแถมหรอก แถมไปก็ต่อไม่ได้ ถ้าเกิดว่ามีอันเดียวนะแต่ถ้าเกิดว่ามีหลายม้วนก็ต่อได้ เจ้าของร้องอะยกลงรถอะ